อืมโอเคครับกลับมากันอีกครั้งนะครับกับผม Lafaello Hardcore Channel นะครับอ่าก่อนอื่นเลยก็ไม่ต้องสนใจกับ intro ที่เราเห็นไปเมื่อกี้นี่เออ พอมาถึงก็เริ่มคลิปมาด้วยความเจ็บความเจ็บปวดนี่มันอะไรกัน ไม่ไม่อ้า เริ่มคลิปมาก็ตายแล้ว <laughs> เป็นเรื่องที่ดีจริงๆนะ อืมเหลือหนึ่งชีวิต ยากฉันอีก นะเออหลบได้ โอเค เราจะค่อยๆฆ่าพวกมันอย่างช้าๆกันครับเราจะไม่สนใจอะไรมาก อืมไอตัวนั้นแก อืม ไอ้นี่ จะได้เลือด ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราปีนตามขึ้นไปก็ได้อุ้ย คือเวลาเลือดไม่เต็มนี่รู้สึกว่าเราจะไม่ได้ถังอีด้วยสินะต้องเลือดอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห เมื่อกี้พุ่งกำลังมันเลย ฟีดด่านนี้เล่นหนามใช่ไหมเมื่อกี้โดนหนามแทงตายไปทีนึงนี่จะเล่นแทงอีกรอบนึง ไอ้พวกนี้ชอบเล่นหนามไหมเนี่ย <laughs> ง่ายไปน้องคิดจะเล่นหนามกับพี่เนี่ยนะถึงแม้ว่าพี่จะโดนไปแล้วทีนึงก็เถอะ เจีย อืมอ่าข้างบนมีของให้ คุณพระช่วย เออ เอ้ยกระโดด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 อ้าวนี่ เกือบเลยไหมล่ะ อ่าพุ่งมาอย่างนี้เยี่ยม ยังรอดตายอยู่ครับรอดตายไปอีกวันหนึ่ง อ่ามา เออหลบมาตรงนี้อืมมาพุ่งไป ขึ้นไปข้างบนเร็วๆเข้า อืม ยังไม่มีอะไรครับ น่าจะเล่นแผนเดิม อะไรเนี่ย อันนี้คืออะไร โอ้ข้างบนมันมีของด้วยอุ้ยอ้าวตายกำ อ้ายไม่นะ โอ้โหแล้วเริ่มใหม่หมดเลยอย่างนี้เหนื่อยสิ โอเคครับหลังจากที่ผมลองผิดลองถูกอยู่พักใหญ่ๆผมก็รู้แล้วครับว่ามันต้องทำเยี่ยงนี้พลังเต็มที่ แล้วใครจะไปรู้ว่าว่าต้องใช้อันนี้ โอ้สั่นด้วยสั่นด้วยอ่าอ๋อแล้วมันจะตกเอง โอเคถึงขั้นต้องเกากระบาลกันเลยทีเดียวเอ๊ะหัว นะครับ อืม เอ็ก จงรับพลังนี้ไปซะ พลังนี้ เออไม่ใช่พลังดิเกราะไอเทมชิ้นเนี้ยมันจะเป็นเกราะให้กับแกแล้วเกราะเนี่ย ก็จะทำให้แกแข็งแกร่งขึ้น วืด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 ฉันตายด่านนี้ไปสองที แต่ว่าฉันก็ยังไม่ยอมแพ้หรอกอู้บาเลีย ได้บาเลียมันแล้ว โอ้แต่เห็นแล้วมันทำให้ frame rate เกมตกได้เลยเนี่ยไอบาเลียเนี่ยบาเลียบ้า เฮ้ยออกมาข้างนอกแล้วเว้ยออกมาข้างนอกแล้วเว้ย อืม เราต้องหาอาวุธหลักของเราก่อนอ่า เข้าไปจะเจออะไรไหมเนี่ย เจอบอสครับใช่หรือเปล่าอ๋อยังไม่เจอตัวอะไร ไม่น่าบ่นเลยโดนเลยจนได้ มาแล้วไอตัวหายนะ เอ่อ เรียกว่าบายตี้แล้วกันนะครับคุณน้องบายตี้น้องบายเรียกว่าน้องบายดีกว่า สวัสดีน้องบายอุ้ยเดี๋ยวน้องบายทำอะไร โอ้โหน้องบายแม่งโหดด้วย อือหือไม่ได้เลยน้องบาย น้องบายนี่พ่ายแพ้อะไร โอเคนี่สินะสิ่งที่น้องบายพ่ายแพ้ อ่ามาน้องบายใจเย็นก่อนนะน้อง ใจเย็นน้องบายน้องบาย เรารู้ว่าน้องบายไม่ค่อยพอใจเรา อืม อ่ะ ไม่ฉันพ่ายแพ้แกเหรอเนี่ยเอ็กซ์ ทนายพลต้องไม่พอใจฉันแน่แต่ก็ช่างเหอะ แกจะชนะในรอบนี้ได้แต่ชนะต่อไปได้ถึงไหนกันเชียว แล้วมันก็ตาย โอเคครับน้องบายเราก็ตายไปแล้ว อืม น้องบายเนี่ยช่างอ่อนแอซะเหลือเกินนะ กล้าดีไงจะมาสู้กับเอ็กซ์ผู้นี้ข้างบนจะมีอะไรหรือเปล่า อ๋อไม่ อืมมันสากันไว้มันต้องมีอะไร ไอ้นี่อีกแล้วเหรอ เฮ้ยอะไรกันใช้งานได้แล้วเหรอ อะไรกันเนี่ย ได้หุ่นยนต์มาขับแล้วในที่สุดอ๋อมันเป็นอุปกรณ์ไม่ใช่เรียกหุ่นยนต์นี่เองเออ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 อ้าวพังเลยพื้นกำ นะสู้สู้ ถังอี เลือดโอ้สิ่งที่เราต้องการมาตลอดเดี๋ยวเราขาดอะไรอยู่บ้างเราขาด skill บอสสองตัวถัง E สี่ถังมีแล้วขาดเกาะหัว แล้วก็ขาดน่าจะเป็นหุ่นยนต์อีกชุดหนึ่งนะ อืมเออเออ ไป ขึ้นชุบชุบขึ้นมา เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นอาวุธหลักก่อนอ่าอันนี้คืออาวุธหลักของ X นะครับโอเค ใช้อาวุธนี้แล้วถูกใจ นี่เราอยู่ในโรงงานไฟฟ้าที่ มีแต่ความมืดโอ้โอ้ อ๋อมันต้องลงข้างล่างแล้วคิดว่ามันทำคืนหลอกซะอีกเฮ้ยเลือดเจอเลือดต้องเก็บเก็บไม่ได้ มาป้ายังไม่มีอะไรโอ้โหตรงนี้ยากด้วยสิเจออย่างนี้ เอ้ยมาอย่างนี้ กับดักแค่เนี้ยใครๆก็ผ่านได้เออมาโดนตรงนี้กำ เออเออเออยังอ้าวประตูบอส เจอบอสแล้ว อืมไป <coughs> มาแล้วไอ้ปลาบู อุ้ยใจเย็นน้องบูน้องบูน้องบูใจเย็น อือหือ เป็นบอสที่น่ารำคาญเหลือเกิน อืม โอ้ อือหือน้อง น้องบูนี่เขาก็โหดเหลือเกินนะเนี่ย ใจเย็นน้องบูอย่าอย่ารุนแรงกับพี่น้องอืม น้องบูพ่ายแพ้อะไรกันเออเมื่อกี้โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมามาวัดกันเลยดีกว่าอืมใครเจ็บกว่ากัน โอ้ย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 น้องบู โอ้โหน้องบูแม่ง โหดจริงเว้ยน้องบูโอ้ยอะไรน้องบูทำอะไรเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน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 โอ้ยอะไร อืม มันมันเอาอีกแล้วมันเอาอีกแล้วโอ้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 มุมมุมขวาบนช่วยเอ้ยมุมซ้ายบนช่วยคุณได้ทุกอย่างมุมซ้ายบนช่วยคุณได้ทุกอย่างมุมซ้ายซ้ายบนเอ้ยเอ้ยเฮ้ยมันใช้ไปแต่ท่าเดิมหรือไงวะเนี่ย น้องบูอย่ารุนแรงกับพี่น้อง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 เดี๋ยวก่อนน้องพี่ชักจะเหนื่อยแล้วนะ อืม โอ้โหน้องบูแม่งโหดจริงเว้ย น้องบูโอ้พี่ชักจะเมื่อยนิ้วโป้งนะตอนสู้กับน้องเนี่ย อ๋อ มา วัดกันใครจะตายก่อนกัน โอ้ยเมื่อยนิ้วโป้ง โอ้ยอย่าล่วงกันแล้วโอ้โหนิ้วโป้งไม่ไหวแล้วเมื่อยนิ้วโป้งเหลือเกินใช้นิ้วชี้ช่วยเล่นดีกว่า โอเค โอ้ยนิ้วโป้ง แล้วโอ้โอ้โอ้เป็นการเล่นที่เมื่อยนิ้วโป้งที่สุดเลยตั้งแต่เล่นมาไอเกมนี้ อืม จะตายแล้วน้องบูจะตายแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยแต่ท่าของน้องบูไม่ค่อยแรงนะไอ้ท่าเนี้ยดีนะมันลดเลือดเยอะมากอืม ตายซะน้องบูเออน้องบูตายแล้วเว้ย โอ้ย แปดนาทีห้าสิบวิด่านนี้ อืมใช้ได้ เดี๋ยวดูดิเราจะได้อะไรมาจากน้องบูบ้าง ดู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  ชุดเกราะสีม่วง น่ะได้ถังแคปซูลปริศนามา ทำอะไรบ้างดูก่อน เฮ้ยเย่ท่ายังสวยเอ้ยอันนี้น่าใช้ อืมสร้างเกราะป้องกัน สมเป็นบอสที่แข็งแกร่งจริงอ่ะล่ะดูรหัสกันไปนะครับมันก็ไว้ to be continue เจอกัน part หน้าแล้วกันนะครับบ๊ายบาย